เคกบเบิ่งโอ้โห
ตาตีขึ้นตาใหญ่ๆโอ้ เดี๋ยวมาหนาลูกดิ ตีคิ้ว
แสดงความยินดีที่
สบายดีสบายดีอยู่กับสอง Soukie CHANNEL คือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิเอาเบื้องหลังการถ่ายทำลับหมดสิทธิ์สิได้แต่งของไอ้สีทองเพียสนะไซมาให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮาเอาลงไปเมื่อก่อนเป็นการเดินทางไปถ่ายทำอยู่บ้านนาเทเมืองไชยธานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ มื้อนี้เฮาก็สิเอาสดคักๆมาให้เบิ่งเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งฝากติดตามนำเด้อ
ไปขอเมียลูกไง
อ่ะไปขอผู้ใด
นะน้องโมอยู่บ้านเหนือนะ
เอ้า จะไปขอจังไรละบาทนี่กูมาจนมาเฝ้าจะเอาเงินเอาคำมาได้จังไรลูก
ไปนะพอไปลูกขายเข่าแล้ว
ไปลักเข้าขายเข้าตอนไหน
น่าพอตอนนี้ไปก่อน
โอ้ยไปตอนนี้เลยวะ
แม่ละพอไป
มันเป็นตาบ่เนาะ
ไป วาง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไหมเอาไหม ให้ลูกครับให้ลูกครับ ให้ลูกครับ ให้ลูกครับ
ตายตายเฝ้า
ไปไป
เฝ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนแม่นเส้นเบิ่งทรงผมมีพอเดี๋ยวเราได้แล้วอ่ะ ไปได้บ่
สินสอดอันนี้หวะ
อืม
เงินห้าล้านนี่นะ
อ้าวเอาเท่าไหร่สันตู
โอ๊ยห้าล้านเนี่ย มีคนมาขอแล้วใครจะมีสิบบาทกับคำเงิน
ยืดข้อยืดข้อยืดข้อเบิ้งเพลงยืดเบิ้ง ยืดแล้ว ลุกขึ้นลุกขึ้น เนี่ย เจ้าเลยพอเอกเด้อ
ก็เป็นไข่กลางหาด กาดซ้ายไข่หน่วยนี้เป็นไข่ลูกตาก่อนลงมาเตหาอากาศก่อนลงมาให้หมอผู้ห้าและนักปราชญ์มาแบ่งเป็นสองมือขวาจะได้ก่อนไข่ขาวมือซ้ายจะได้ก่อนไข่นาง ไข่หน่วยนี้ข้างล่างได้กินแล้วก็มีความยินดีหักผัวอยู่ที่แก่
เงิน
โอเคกบเบิ่งโอ้โห
ตาตีขึ้นตาใหญ่ๆโอ้ เดี๋ยวมาหนาลูกดิ ตีคิ้ว
แสดงความยินดีที่
จะมีเงินไล่ขนาดไหน
ผ่านสู่เสียงตาย หักมวนทายไอ้ายบ่สมหวังความจริงใจบ่มีหยังได้ยังทรงถือบาง ยอมเสียหน้าเสียใจต่อยต่ำให้เจ้าสุขและลำยามีมือมนต์มอง สิ่งยืดต้องของหายังชีวิตนั่นก็
เพื่ออะไรหยอกกันนะไปเด้อยิ้มใส่กันหั่นนะ น้องน้องจับจับงัวดูจับงัวดู เออ ยิ้มใส่กันยิ้มใส่กัน
ยกขึ้นนะพระเอกยกขึ้น แม่มาพี่ข้างหน้าพี่
เสาว่าน เสาเขาอีก
ก้มหน้า อืม
หน้าบูดบูด
แยงหัว
ข้างกายเขาเออ
<laughs>
กูจะต่อเลย